สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ที่ดินเพียงแค่1ไร่3งานกว่านะครับ ยกแปลงนะครับ เกือบ2ไร่นะครับ ยกแปลงนะครับ400,000 บาท ราคายกแปลงนะครับ พร้อมราคาหักโอน ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีเพื่อนบ้าน เป็นถนนหินคลุกนะครับ ตรงข้ามก็เป็น ต้นยูคา มีเพื่อนบ้านนะครับ ตลอดเส้นทางมีเพื่อนบ้านนะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากวัดโรงเรียนประมาณ 1 กิโลนะครับ ห่างวัดโรงเรียนประมาณ 1 กิโล ที่ดินห่างจาก ถนนดำ ประมาณ 500 เมตรนะครับ ห่างถนนดำประมาณ 500 เมตรนะครับ มีเพื่อนบ้านทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกนะครับ อยู่ในที่ดินนะครับ แปลงนี้เลย ที่ดินแปลงนี้ถมแล้วนะครับ อยู่ในตำบลหนองสโนอำเภอละฟัน จังหวัดกาญจนบุรี โฉนดครุฑแดง น้ำไฟอยู่หน้าแปลงนะครับค่ายยกแปลงนะครับ ในราคา 400,000 บาท นะครับ ราคา 400,000 บาท ผมไม่ได้อัพราคาขึ้นใดๆทั้งสิ้น ในทีมงานของ ผมนะครับค่ายในราคาตรงปกทุกแปลงนะครับ ขันเขตอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับนี้เพื่อนบ้าน นะฮะนี้เพื่อนบ้านนะครับ มีไร่ล่างนะครับ ตลอดเส้นทางเนี้ย เห็นไหมตรงข้ามที่ดิน มีเพื่อนบ้านนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย เนี่ย ที่ถมแล้วนะครับ มีเพื่อนบ้านนะฮะ เนี่ย ถมไว้ประมาณ ใช้คำว่าประมาณ1งานฟ้าๆนะครับ1งานฟ้า ที่น้ำไม่เคยท่วม ต้นไม้ อยู่ทิศตะวันตกนะครับ เข้าไปที่ดิน อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ อยู่ในพื้นที่ของเรา เอาไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงแน่นอนนะฮะอยู่ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงแน่นอน ลักษณะแบบนี้เลย ทิศตะวันออกก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ในแปลงที่ดิน ที่ดินแปลงนี้นะครับถมแล้วนะครับ อยู่ในตำบลหนองสโนอำเภอละฟันจังหวัดกาญจนบุรี ด้านท้าย ก็จะเป็น พื้นที่นะครับทำไร่มันนะครับทำไร่มัน ด้านข้างเขาล้อมรั้วไว้แล้วนะครับ เราก็มาอยู่ ปลูกอยู่ได้เลยนะครับ ในราคา400,000 บาทนะครับ ราคาเกือบ2ไร่นะครับ ที่ดินเพียง1ไร่3งานกว่า ยกแปลง400,000 บาท อยู่ในตำบลหนองสโนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ทุนท่านใดที่จะ มาซื้อ นะครับปลูกบ้านต่างอากาศนะครับ มีเพื่อนบ้าน หน้ากว้างของแปลงที่ดินอยู่ในเกณฑ์ไม่เกิน 20 ถึง 30 เมตรนะครับ ที่ถมแล้วนะครับ ลักษณะพื้นที่ถมแล้วนะครับ อยู่ในเกณฑ์ 20 ถึง 30 เมตรนะครับ หน้ากว้าง ถมไว้สูงกว่าถนนนะครับ ประมาณ1งานกว่าเศษๆ นะครับ ที่ถมแล้วนะครับ ใน ที่ดินก็จะมีต้นมะม่วงนะครับ ต้นประดู่ นะครับ ต้นประดู่ แบบนี้เลย ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ไม่แพงนะครับ400,000ราคาเจ้าของนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ ลองไปหาดูเพจอื่นนะครับ300,000 400,000นะครับต่อ1ไร่นะครับ ผมเข้าใจนะครับ คนขายร้อนเงิน คนซื้ออยากได้ที่ถูก อยากมีที่ดินที่อยู่อาศัย นะครับ ฝากทีมงาน ประดิษฐ์ขายที่ดินสุพรรณการไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับ หรือว่า ติดต่อทางลูกทีมผมได้เลยนะครับ ที่ลงขายใน เพจกล้องเพจนั้นๆนะครับ ราคาทุกแปลงไม่มีบวกนะครับ ราคาทุกแปลงไม่มีบวกนะครับ โอเคนะครับ จากเซ็นทรัลเวสเกต 130 กิโลนะครับ สุพรรณบุรี 65 กิโล ดอนเจดีย์ 35 กิโลนะครับ เดินทางสะดวกสบาย โอเคนะครับ